โอเคทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ในครั้งนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Minecraft Bedwars ในเซิร์ฟ Hypixel นั่นเองทุกคนนะ โอเคทุกคนนั้นเราก็เข้าไปเล่นกันเลยทุกคนไป let's go โอเคเราก็รอต่อไปทุกคนนะ ให้เกมเริ่มทุกคนนะ โอเคสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเค let's go โอเคทุกคนนะ ผมอยู่ฝั่งสีแดงทุกคน เย้วู้ดีใจดีใจ ชอบสีแดงนะทุกคนนะ ผมก็เลยดีใจนะมาอยู่ที่ทีมสีแดงทุกคนนะ โอเค ด่านนี้อีกแล้วใช่ไหม โอเค หวังว่าทีมที่เราอยู่เนี่ย หวังว่าจะเป็นทีมที่โหดนะ โอเคทุกคน อุ้ย โอเคอุ้ยเขาต่อบล็อกไปแล้วว่ะโอเค ผมก็ต่อบล็อกนะ ต่อบล็อกเพื่อไปตรงกลางนะ เพื่อไปหา emerald ทุกคนนะ ซึ่ง emerald เนี่ยก็สามารถแลกของได้ทุกคนนะ นี่ต่อบล็อกเข้าไป ต่อบล็อกเข้าไป โอเค เฮ้ย สีฟ้ามันมาบึ๊บสีฟ้ามันมา โอเค หุ้ย โอเค มันล่วงไปแล้วทุกคน หุ้ย ทีมผมก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อือหือ เก่งเก่งเก่งต้องอย่างนี้ดิ อุ้ย ทีมผมไปแล้ว เพื่อนผมไปแล้ว เพื่อนจะรอดไหม เฮ้ย เพื่อน เล่นเก่งเกิน ความจริงคือเล่นเก่งเกิน เอาตกไปแล้ว โอเค เอาได้หนึ่งคิว เอาตกลงผมฆ่าหรือเพื่อนฆ่าแน่ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนเล่นเก่งเกินไป อืม มา มานี่มา มาดิ มาดิ โอ้ย โอ้ย ตาย ตายแล้วไม่ เอื้อ ตายเฉย โอ้ my god โอเคเพื่อน สู้ๆ ตอนนี้มีคนไปขุดเตียงให้แล้ว สู้ๆนะเพื่อน เราเป็นกำลังใจ เราเป็นกำลังใจ โอ้โห ไม่ช่วยอะไรเลยครับ โอเค ไป อุ้ย ตายไปหนึ่งคน ผมว่าชนะแน่นอนทุกคน ทีมผมเก่งขนาดนี้ทุกคน เก่งมากอ่ะ โอ้ โอเค ไปไปไปรีบไปเลย รีบไปเลย รีบไปเลย โอเค เอ้า ชนะ ผมชนะทุกคน เฮ้ย โอ้ my god แล้ว โอเค ทีมเดิมนะครับ ทีมเดิม สีแดงเหมือนเดิมครับ มา เมื่อกี้คือชนะแบบงงๆเลยทุกคนนะเมื่อกี้ โอเค ก็ต้องก็ถือว่าดีนะทุกคนนะ ก็ถือว่าดี ผมได้อยู่กับคนเก่งๆทุกคนนะ มาดูครับว่าตานี้เนี่ยผมก็จะชนะหรือเปล่าทุกคนนะ โอเค เมื่อกี้คือเพื่อนเก่งมากทุกคน ผมบอกเลย มา เล่นสูตรเราเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะ โอเค ปั๊บมา อุ้ย คนนี้เขากันกับ เฮ้ย โหเพื่อน อุ้ยทุกคนเขามากันเป็น เขามาเป็นทีมเลยทุกคน โอเค เราก็ต่อบล็อกไปนะ อุ้ยทุกคน ผมกลัวเขามาฆ่าทุกคน โอเค เราก็เล่นนะทุกคนนะ เรามาเล่นเกมนี่ จะกลัวตายทำไมอ่ะ เป็นแค่เกมเนาะ นี่นี่ โอ้ย โอ้ my god โอ้ย ได้ยัง โอเค ว้าว มาครับ เฮ้ย ทุกคน ตกใจ ตกใจเพื่อนตัวเอง โอ้ สตีฟ สตีฟ เพิ่งเล่นเหรอ เพิ่งเล่นเหรอ สตีฟ เพิ่งเล่นเหรอ มีคนเพิ่งเล่นครับทุกคน เขาจะกันบล็อกนั้นขวางหน้าเราเปล่าอ่ะ ผมว่าแล้วก็กันขวางหน้าเราด้วย ขวางทางเหรอครับ พี่ขวางทาง โอ้ โอ้ <laughs> เก่งจัดเลยเพื่อน เก่งเกินเพื่อน บางทีนายก็เก่งเกินไปนะ โอเค เหลือสองคนนะครับ ทีมสีฟ้า เหลือสองคน อุ้ย ใครชนะ อุ้ย โอเค สิบ สิบ เฮ้ย เนี่ยมันอยู่เนี่ยทุกคน มันอยู่เนี่ย ฆ่ามัน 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 มันตายหนึ่ง มัน โอเคทุกคน มัน มันตายแล้วทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อน ไปข้างบนก่อนทุกคน เนี่ย เนี่ย ทุกคน มันอยู่ตรงนั้นนะทุกคน มันอยู่งั้นน่ะ แล้วผมจะไปได้ไงเนี่ย โอเค ผมรู้ ผมรู้ที่ซ่อนของมันแล้วทุกคนนะ ผมขอฟาร์มแป๊บนึง เนี่ยทุกคน ก็คือเขาอยู่ใต้โลกเนี่ย เขาอยู่ใต้นี้ เนี่ยทุกคน มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ อุ้ย ตายอ่ะทุกคน อุ้ย ขอซ่อนทุกคน แล้วคือเกมมันจะชนะแล้วว่าเขาจะซ่อนทำไม คือแบบ คือรีบมาสู้ดิ เกมมันได้จบ มันจะได้จบไวๆไง นะ ทำยังไงดีให้มันออกมา ถ้าดีๆ เพื่อนเราอยากชนะแล้วว่ารีบจัดการมันดี เอาชนะแล้ว เยี่ยมไปเลย ก็โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะ รู้สึกว่าผมจะดวงดีเกินไปละ โอเคทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย